เลย บารมีแห่ง พระอริยสงฆ์ ในจังหวัดเลยบารมีแห่ง องค์พระธาตุศรีสองรัก แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใน จังหวัดเลยทั้งหมดนะครับรวมทั้งบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โปรดได้ พระราชทานประทานพรให้ คู่บ่าวสาว จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มี อนาคตที่ดีมี คุณธรรมประจำครอบครัวประจำจิตประจำใจ และประกอบกิจการใดก็ขอให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองช่วยกันพัฒนาทั้งครอบครัวและก็สังคม สืบไปครับ ชัย โย ชัย โย ชัย
ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธี